โอเคครับผม สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลย วันนี้ เอ ยู ที มีอัปเดตเฉพาะของเขามานะครับผม คืออ่า Stand ใหม่ สาม ตัว มี Crystal Rice Noob Star และ Delta นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับจะมาทำการรีวิว skill ของทั้ง สาม ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวจะทำการเริ่มด้วยอ่า Crystal Light ก่อนนะครับผม มา โอเคครับผม skill อ่า passive ของ Crystal Light นะครับ จะมีอยู่ สาม อย่างนะครับผม เอาเม็ดอัญมณีที่ลอยๆอยู่บนรอบตัวนะครับผม เม็ดอัญมณีนะครับจะมาทุกๆ หนึ่ง วินะครับผม จะขึ้นสูงสุดที่ เจ็ด เม็ดนะครับผม เมื่อทำการคลิกขวานะครับ Fortify นะครับ จะเป็นการอ่าได้โล่มาอีกประมาณ สี่สิบห้า หน่วยนะครับผม เป็นโล่ฟ้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูร่างขวานกันก่อน มันมีร่างปกติด้วย อ่านะครับผม อันนี้คือ skill X ต่อไปครับ skill E ต่อไปครับผม skill R ต่อไปครับ skill ตัว T ต่อไปครับผม เป็นตัว G นะครับ แล้วก็ตัว Z นะครับ เป็นเคาน์เตอร์นะครับ แต่ขี้เกียจใช้ อ่า ต่อไปเป็นตัว V ครับ เป็นการมุดดินนะครับ ตัว B กับตัว B ค้างนะครับ B ค้างเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับผม แล้วก็ B คือการล็อกโหมดนั้นไว้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายตอนใช้ร่าง Stand อีกทีนะครับ โอเคครับผม มาที่ที่ Stand ครับผม ตัว E ปาละ ตัว R ครับผม ตามด้วยตัว R ค้าง ต่อไปครับ ตัว T ต่อไปครับผม ตัว G ต่อไปครับผม เป็นตัว Z นะครับ ตัว H เดี๋ยวใช้อีกทีนะครับผม อ๋อ เคาน์เตอร์ แล้วก็ตัว V เป็นมุดดินเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ อ่า ตัว skill อ่า ตัว H นะครับ คือการแปลงร่าง เดี๋ยวผมโชว์ตัว B ก่อน ตัว B นะครับผม เมื่อ อ่า เมื่ออยู่ในร่างคริสตัลนะครับผม ตัว Crystal Light จะรับความเสียหายได้น้อยลง แล้วก็จะทำการระเบิดพลังโจม จะระเบิดพลังออกมานะครับ สร้างความเสียหายออกมานะครับ อ่า ตีเลย ตีเลยตีเรื่อยๆเลยตีเรื่อยๆเลย นี่นะครับผม ตัว Crystal Light จะรับความเสียหายมาแล้วก็ทำการระเบิดเป็นกายภาพออกไปนะครับผม เดี๋ยวจะโชว์ตัว B ให้ตัวเดี๋ยวจะโชว์ตัวอ่าคริสตัลไฟให้ดูนะครับผม เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งมันหมด ช้า อ่าโอเคครับ เดี๋ยวรอ cooldown skill B นิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวยืนรอไป เดี๋ยวค่อยไปตัดออก โอเคครับผม skill B มาแล้วนะครับผมก็ตัว อ่า ตัวของโหมดธาตุไฟนะครับผม เมื่อ Crystal Light ทำการโจมตีอะไรก็ตามนะครับผม ศัตรูที่โดนโจมตีนะครับผมจะติดสถานะเผาไหม้นะครับผม ซึ่ง combo กับ skill อ่าเลเซอร์ได้ครับ ซึ่งแรงมาก ประมาณนี้ครับ อันนี้คืออ่า skill ร่างร่างไฟนะครับผม เดี๋ยวเก็บ stack ulti ก่อน ไปร่างไฟ ต่อไปนะครับผมอ่าถ้าแปลงร่าง Crystal Realize อันนี้คือการแปลงร่างครับผม เขาจะมีเกจอยู่ทางขวานะครับ การโจมตีจะยิ่งเพิ่มเกจเรื่อยๆ และตีติดเป็นและตีจะติดเกราะใหญ่ ท่า R ท่า G ท่า Z counter ครับ อ่า นี่ครับ ท่า Z เป็นการเคาน์เตอร์ แล้วก็ ท่า B ก็เป็นการเลือกโหมดเหมือนกันครับผม โอเคครับผมก็ จบไปแล้วสำหรับตัว Crystal Light นะครับ เป็นตัวที่อ่า skill เล่นค่อนข้างสนุกครับ มีความหลากหลาย แล้วก็มีการลดทอน damage ได้ด้วยครับผม เดี๋ยวต่อไปเป็น Nuclear Star ครับผม โอเคครับผมก็ต่อไปนะครับตัวที่สองนะครับ Nuclear Star นะครับผม อันนี้จะเป็นสนับเปล่าๆนะครับ ผมไม่มี skin ตัวเมื่อกี้ Crystal Light ก็เป็น skin นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเริ่มด้วยการโจมตีปกติก่อนเลยครับ การโจมตีปกติจะเก็บเป็นเกจนะครับผม เมื่ออ่าอ่า แล้วก็เมื่อเราปล่อยไว้นะครับ อ่า เม็ดฟ้าๆข้างบนจะระเบิดออกมาเป็น damage damage กายภาพนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้จนหลอดพลังงานหมดนะครับ การโจมตีครั้งครั้งใหม่ของเราจะช้าลงจนกว่าหลอดจะเต็มนะครับผม แต่ไม่แต่แต่ชุดแรกแค่ชุดแรกแค่การโจมตีชุดแรกเท่านั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเริ่มด้วย skill X อ้าวมันมันจับไม่โดนวะ อ่ นี่คือ skill X ครับผม เป็นการจับทุ่มแล้วก็มีระเบิด ต่อไป skill E จะมีเส้นยืดๆติดมานะครับผม ต่อไปครับ skill R เป็นการปล่อยเป็นการมีอ่ามีกระสุนดาวหกอันออกมาครับ แล้วก็ทำการยิงออกไปครับผม ต่อไปครับ ตัว T อ้าวแต้มไม่พอ ครับผม ต่อไปตัว T อ๋อ เป็นจับ ตัว T เป็นท่าจับนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมใช้ไม่โดน เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวรอให้เข้าไปก่อน เอ้ยไม่งั้นก็เดี๋ยวให้ให้น้องผมใช้ดูก็ได้ เอาเลยเอาเลย นี่นะครับท่า T การ combo ดีดดาวครับผม ต่อไปครับ เดี๋ยวน่าจะเก็บ stack ตัว G นะครับผม เป็นการ uppercut ครับ แล้วก็ท่า V ครับผม เป็นการวิ่งด้วยความเร็วครับผม แล้วก็มันจะหมดลงหลังจากนั้นครับ วิ่งได้เร็วแป๊บหนึ่ง ต่อไปครับ เป็น stand ของเขาครับ Nuclear Star ตัว E ตัว X แล้วก็ตัว R ครับ ตัว T ไปครับ ตัว G เป็น beatdown ครับ เป็นตัวละครที่มีท่าจับค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ พี วี พี สูงในระดับหนึ่งครับ แล้วก็ท่า H อ๋อ มีท่า H ครับ เป็นการเรียกหลุมดูด ท่า V เหมือนเดิมครับ วิ่งเร็ว ท่า B ค้าง
ให้บีค้างมันเป็น
อ๋อ ถ้า อ๋อ ถ้า อ๋อ นี่เป็นเคาน์เตอร์ครับ ถ้า B ถ้า B Nuclear Star เป็นเคาน์เตอร์ครับ ถ้าเมื่อกี้เราเคาน์เตอร์ไม่ได้ก็มันจะต่อยตัวเองครับ แล้วก็เมื่อกี้ถ้าเห็นแสงแวบๆขึ้นนะครับ อันนั้นคือหลอดเกจมันเต็มแล้วนะครับ ตัว Q ค้างจะเป็นการระเบิดระเบิดพลังแบบนี้ครับ อ้าว มันไม่ติด อ๋อ แต้มไม่พอ อ่า นี่คือ passive Nuclear Star นะครับผม จะเป็นการระเบิดตัวเองนะครับผม นี่คือ passive ของ Nuclear Star ครับ อ่า เดี๋ยวผมโชว์ skill Q ให้ดูอีกที อ่านเห็นไหมครับ นี่ครับ skill เป็นการระเบิดนะครับผม เป็นการระเบิดใส่ศัตรูนะครับ เดี๋ยวขอเคาน์เตอร์ใหม่หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัว B นะ สาม สอง หนึ่ง นั่นครับผมเป็นการเคาน์เตอร์ครับ ส่วน Self Destruction นั่นก็คือระเบิดตัวเองนะใช่ไหม ตัว B ค้างอ่ะ อันนั้นคือระเบิดตัวเองเนาะ ใช่ป่ะบิม อ้าว
ใช่ใช่ถ้าเลือดเหลือน้อยมันจะกดระเบิดตัวเอง
โอเคครับผม แต่มันก็ระเบิด auto ให้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอระเบิดตัวเองครับ โอเคครับผม ก็นี่คือตัวของ Nuclear Star นะครับ วันนี้อาจจะรีบๆหน่อย พอดีมีธุระด่วนครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวสุดท้ายให้นะครับ ตัวสุดท้ายต่อไปนะครับเป็นเดลต้านะครับผมจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมก็มาถึงกับตัวไฮไลท์ของอัปเดตนี้ครับ เป็นตัวระดับใหม่นะครับผม ตัวเดลต้านะครับผม ตัวละครนี้ก็เป็นตัวใหม่ของอัปเดต เอ ยู ที นะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครเฉพาะของ เอ ยู ที นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยดีกว่าครับผม อันนี้เป็นการโจมตีปกติกันนะครับ ตัวเดลต้านะครับ passive ค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็หนึ่งใน passive ครับผม เส้นไอเส้นที่เชื่อมตัวตัวตัวผมกับน้องเนี่ยมันคือเส้นที่จะเอาไว้แช่ damage ใส่ศัตรูนะครับผม ถ้าเกิดเราโจมตีคนหนึงอยู่ แต่ว่าไอแส้นั้นน่ะติดมาด้วยอย่างเงี้ย damage มันจะกระจายใส่มอน มันเลยทำให้ damage มันเพิ่มขึ้นครับผม นี้เป็น passive แรกของตัวเดลต้าครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นตัว skill E ครับผม อ่า ต่อไปครับ อันนี้ตัว skill X แล้วก็ตัวนี้ skill R ครับ ต่อไปครับ R ค้าง โอเคครับ ต่อไปตัว T โอเคครับ ต่อไปเป็นตัว T ค้างครับผม เป็นการยิงเลเซอร์ ครับผม แล้วก็ตัว U นะครับ คือการพาไปมิติไหนก็ได้ เป็นการพาไปสถานที่เกือบทั้งหมดที่มีในในตอนนี้นะครับผม รวมถึงพื้นที่ใหม่ในอวกาศด้วยครับผม ประมาณนี้ครับ แต่ต้องรีบเข้าก่อนหมดเวลา แล้วก็ตัว G ครับ แป๊บนึง อ่ะ ตัว G ต่อไปครับ ตัว Z แล้วก็ อ่าตัว V ครับผม จะเป็นการยิงอ่า อ่าลูกกระสุนใส่ศัตรูครับผม เหมือนจะเป็นตามไปเรื่อยๆนะ เหมือนจะตามไปเรื่อยๆ ประมาณ สี่ห้า ที ต่อไปครับผม ตัว B เป็นตัวอ่า skill B นะครับ สามารถป้องกันการโจมตีได้ประมาณ วิสองวินะครับ สามารถกันท่า beat down ได้ครับผม แต่มันไม่สามารถกันท่าผ่าโลกให้ผ่าโลกได้นะครับ แต่ว่ามันจะ ลด damage ท่าผ่าโลกลงครับผม เดี๋ยวโชว์ให้ดู อ่าเก็บไปเก็บ stack มาเลย อันนี้ถ้าผ่าโลกเพียวๆนะครับ อันนี้โดนเพียวๆสาม สอง หนึ่ง อ่า อันนี้คือ damage โดยรวมของผ่าโลกนะครับ เดี๋ยวรอให้น้องผม reset มา มาแบบตอนที่ผมมีกด skill B สู้กลับนะครับ โอเคครับ อันนี้คือตอนมีผ่าโลกแต่ผมกดกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่าครับ damage damage กายภาพหายแต่ damage อ่า damage จริงยังอยู่นะครับ แล้วก็มีเม็ดอัญมณีขึ้นนะครับผม เมื่อเราทำการโจมตีนะครับผม ตัวของเอ่อเม็ดอัญมณีจะทำ bonus damage เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับผม นิดนึง ต่อไปนะครับ อ๋อ แล้วก็ขอเพิ่มเติมท่า Z หน่อยนะครับ ท่า Z สามารถกดซ้ำได้ อ่ะ เมื่อกด Z ซ้ำจะเป็นการดึง ศัตรูเข้ามาครับผม แล้วก็ท่า B จะเป็นการเพิ่มเลือดเพิ่มเกราะนะครับ และในการโจมตีระหว่างนั้นนะครับ ถ้าเลือดเราน้อยๆ ในช่วงวินาทีนั้นเราสามารถเอ่อเด้งเลือดได้ครับ เลือดจะเด้งเกินหลอดเขียวที่มีกำหนดตอนที่ว่า สมมติว่าเอ่อเลือดเขียวเราอยู่ประมาณ สมมติเลือดหลอดเขียวเราอยู่ประมาณนี้ ประมาณไอขีดตรงนี้ ถ้าเรากดท่าตัว B ค้าง ตอนเราตีมันจะได้เกินเกินหลอดเลือดเขียวเลือดเขียวอ่อนที่ค้างไว้ตอนนั้นครับผม อันนี้คืออันนี้คือ skill B ครับผม ต่อไปครับ ตัว Y โอเคครับ ต่อไปตัว H นะครับผม ตัว H สามารถกดได้สามครั้ง คิดว่าความสามารถก็น่าจะเปลี่ยนไปเหมือนกัน ต้องตีไปเรื่อยจนกว่า skill นี้จะ cooldown เสร็จ อ่ะ นี่นะครับผม อันนี้คือความสามารถของ สกิล H นะครับผม จะเพิ่มระยะของการ เอ่อ จะเพิ่มระยะของเส้น เส้นนี่เราไปนะครับ แล้วก็ คิดว่า นะครับ น่าจะเป็นการเพิ่ม bonus damage ที่เป็นการโจมตีใครอยู่ในวงนะครับ เราจะเหมือนเขาจะโดน bonus damage ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อให้เราไม่ตี ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ใช้ได้สามครั้งครับผม ก็คือก็ต้องรอหมดประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเดลต้านะครับผม ตัวเดลต้านะครับ passive มันค่อนข้างเยอะแล้วก็ซับซ้อนครับผม ซับซ้อนมาก แต่เป็นตัวที่ เป็นตัวที่มีประโยชน์ในการฟาร์มครับ เพราะว่าตัวตัวมันสามารถตีแชร์ damage ได้เรื่อยๆครับผม เป็นตัวที่มีประโยชน์ในการฟาร์มระดับหนึ่งครับผม นิสัย stat ก็คงจะไม่พ้นเรื่องเลือดกับ damage นั่นแหละครับร้อย damage ร้อยเลือดร้อยครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้ชำนาญด้านการ พี วี พี จ๋าก็อาจจะรู้ stat ที่ถูกต้องก็ได้ครับ ก็สามารถแชร์ในคอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับตัวละคร สาม ตัวในอัปเดตนี้นะครับผมมี สาม ตัวนะครับผมเป็นตัวละครของ AUT ครับผม เป็นไงบ้างครับผมสำหรับอัปเดตนี้ทุกคนชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดกด ห้าสิบ ไลค์เดี๋ยวผมจะมาทามาสอนวิธีการหา stand ทั้ง สาม ตัวนี้ ซึ่งค่อนข้างนานครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม ก็แล้ววันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ